When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
ข้อ 9 ข้อย่อยที่ 2 โจทย์เดิมนะคะคำถามอยู่2บรรทัดล่าง จงหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติของคะแนนที่มากกว่า700คะแนน มากกว่า700คะแนนค่ะ รู้มิวรู้ซิกมารู้ x หาคะแนนมาตรฐานออกมาให้ได้ซะก่อน ก็คือหาค่า z 505 700ลบ505หารด้วย111ได้เท่าไหร่คะ ค่ามาตรฐานไม่ติดลบใช่ไหมคะ เพราะว่าคะแนนมากกว่ามิว ได้ 1.757 1.757 อยู่ระหว่างคะแนนมาตรฐาน 1.75 กับ 1.76 ไปเปิดตาราง 1.75 พื้นที่ 0. เท่าไหร่คะ 1.75 4599 ที่ค่ามาตรฐาน 1.76 0.4608 นะคะ เทียบ ค่ามาตรฐานเพิ่มขึ้น 0.01 พื้นที่ก็เพิ่มขึ้น 0.0009 เทียบว่า 0.1757 ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ 0.00063 ค่าเฉลี่ย 505 ใช่ไหมคะ ให้หาพื้นที่ที่ มากกว่า 700 ก็คือหาด้านนี้ แต่พื้นที่ตรงนี้เมื่อกี้เราคำนวณได้ค่า z เท่าไหร่นะคะ 1.757 ก็คือเอาพื้นที่ของ 0.4599 0.4599 ไปบวกกับใครคะ บวกกับ 0.000063 เป็นพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่โจทย์ถามมากกว่า 700 ก็คือพื้นที่แค่นี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่ได้ ก็ต้องเอาไปลบออกจาก 0.5 จึงจะเป็นพื้นที่ที่มากกว่านะคะ มี3ข้อค่ะ ไม่ใช่ค่ะมีข้อย่อยอยู่3ข้อ อันนี้ข้อย่อย2แล้ว เพราะฉะนั้นค่ามาตรฐานระหว่าง z เท่ากับ0กับ z เท่ากับ 1.757 ก็คือ เอาไปบวกแล้วนะคะได้ 0.4060 แต่ว่ามันอยู่ด้านขวามากกว่าใช่ไหมคะก็ลบออกจาก 0.5 ก็จะเหลือ 0.03947 ข้อ 9 มี3ข้อย่อยนะคะ ก็มันมี3ข้อจะทำข้อ4ได้ยังไงนะ นี่ของครูเพิ่งได้ข้อ2ใช่ไหมคะ3903นี่เลขอะไร ผิด ข้อย่อยที่3เลยไหมคะ ข้อ1ระหว่างข้อ2มากกว่าทายซิข้อ3ก็ต้อง น้อยกว่า น้อยกว่าคะแนนเท่าไหร่คะ น้อยกว่าคะแนน450